นายอรุณบุญชม จุฬาราชมนตรีได้เดินทางไปเป็นประธานในพิธีมอบโฉนดที่ดินให้กับมัสยิดและชาวบ้านจังหวัดสุราษฎร์ธานี หน้าลานหน้าบริษัทพุมเรียงเฟสฟู้ดจำกัด ตำบลพุมเรียง อำเภอไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยมีคณะอาทินายประสานศรีเจริญ ประธานที่ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิจุฬาราชมนตรี นายณรงค์สืบตระกูล อดีตที่ปรึกษา ด้านการพัฒนาประสิทธิภาพกรมที่ดิน นายพีรพจน์เมธาพงศ์บริบูรณ์ หัวหน้าคณะทำงานโครงการแก้ไขปัญหา
เป็น
กรรมสิทธิ์ที่ดินของมัสยิดทั่วประเทศ สำนักจุฬาราชมนตรี
สืบไป
โดยมีนายวิทยศักดิ์ จำเริญนุสิต รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี นายธงชัย ปิติเศรษฐ ประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานี นายชยันรัตน์รุ่งโรจน์วรารักษ์นายอำเภอไชยา พันตำรวจเอกชุติพลเขมานุวงศ์ ผู้กำกับการ สถานีตำรวจภูธรไชยา คณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานี และชาวบ้าน จังหวัดสุราษฎร์ธานีประมาณ สามร้อย คนให้การต้อนรับ
من عطاء ربك.
กระผมนายวิทยศักดิ์จำเริญนุสิทธิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี ในนามของชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานี มีความยินดีอย่างยิ่งที่ได้ มาร่วมจัด พิธีมอบโฉนดที่ดินให้กับมัสยิดและประชาชนในจังหวัดสุราษฎร์ธานี ตามโครงการออกโฉนดของกรมที่ดิน และนับเป็นเกียรติอย่างสูงที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีได้มีโอกาสต้อนรับท่านจุฬาราชมนตรีท่านอรุณบุญชมและคณะในโอกาสที่เดินทางมาเป็นประธานในพิธีมอบโฉนดให้กับมัสยิดและประชาชนในจังหวัดสุราษฎร์ธานี จังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นสังคมพหุวัฒนธรรม มีคนหลากหลายเชื้อชาติศาสนาอาศัยอยู่ร่วมกันอย่างพี่น้องที่รักใคร่สามัคคีกันอย่างยาวนาน มีทั้งพี่น้องไทยพุทธ พี่น้องอิสลามพี่น้องคริสต์และพี่น้องที่มีเชื้อสายจีน ชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานี มีอัธยาศัยที่ดี เมื่อครั้งที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงเสด็จพระราชดำเนินมาที่นี่ ได้ทรงทอดพระเนตรเห็นชาวบ้านของ ที่นี่มีอัธยาศัยที่ดีมีความนอบน้อม จึงได้ตั้งชื่อจังหวัด จากเมืองชัยยาเป็น สุราษฎร์ธานี หรือเมืองคนดี และ คนสุราษฎร์ธานีก็ได้ประพฤติปฏิบัติตนเป็นคนดีดังนามจังหวัดที่ได้รับพระราชทานตลอดมา พี่น้องมุสลิม เป็นส่วนหนึ่งของประชากรของจังหวัดสุราษฎร์ธานี ที่อาศัยมานานกว่า สามร้อย ปี ตั้งแต่เมืองไชยา ปัจจุบันประชากรมุสลิมโดยประมาณ หกหมื่น คน มีมัสยิดที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายจำนวน ห้าสิบสอง แห่ง ซึ่งล้วนปฏิบัติตามหลักศาสนา และอยู่ร่วมกับศาสนิกอื่นด้วยความรักความสามัคคี ปัญหาโฉนดที่ดินของมัสยิด ไม่ต่างจากวัด ที่มีอยู่จำนวนมากที่ยังไม่มีโฉนดที่ดิน ซึ่งจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้ให้ความร่วมมือกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องในการออกโฉนดให้ถูกต้อง ซึ่งจะส่งผลดีต่อการบริหาร กิจการมัสยิด ในทุกมิติ ซึ่งจากการออกโฉนด มัสยิด และวัด อาจมีความสลับซับซ้อน แต่ก็สามารถดำเนินการออกได้จำนวนหนึ่ง เป็นโครงการนำร่องในปีที่ผ่านมา และในปีนี้คณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานีร่วมกับ ศูนย์อำนวยการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินจังหวัดสุราษฎร์ธานี กระบี่ พังงา ระนอง และชุมพร ได้ดำเนินการสำรวจและออกโฉนดที่ดินให้กับมัสยิดและประชาชนที่ยังไม่มีเอกสารสิทธิ์ สิ้นปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งนี้จากการดำเนินการออกโฉนดที่ดินในหมู่ที่ สอง สาม และ ห้า ได้รวมจำนวน สี่สิบสาม แปลงของตำบลพุมเรียง อำเภอไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานี กระผมในฐานะรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี และพี่น้องชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานี ขอขอบพระคุณท่านจุฬาราชมนตรีและคณะที่ได้ให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานในพิธีมอบโฉนดที่ดินในวันนี้ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่ง
การปฏิบัติภารกิจครั้งนี้เป็นแบบอย่าง ของการทำงานที่รวมพลัง ภาครัฐ ภาคศาสนาและภาคประชาชน ให้เกิดผลสำเร็จที่เป็นรูปธรรม ส่งผลให้พี่น้องประชาชนที่ โฉนดที่ดินเป็นของตนเอง มีหลักฐานที่มั่นคงในการดำรงชีวิต และเป็นรากฐานของพัฒนาชุมชน อย่างยั่งยืนต่อไป สุดท้ายนี้ขอขอบคุณกรมที่ดินกระทรวงมหาดไทย ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี เจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดสุราษฎร์ธานี สำนักงานที่ดินสาขาของจังหวัดสุราษฎร์ธานี ที่อำนวยความสะดวกในการดำเนิน การของเจ้าหน้าที่ ของศูนย์อำนวยการเดินสำรวจ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสุขสันติและความเมตตา จากพระองค์อัลลอฮ์ ได้โปรดมีแด่ทุกๆท่าน และแขกผู้มีเกียรติที่ได้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ ภาพที่เราเห็นในวันนี้ก็คงจะเป็นที่ประจักษ์ ชัดความ เป็นสังคมพหุวัฒนธรรม ของ ประเทศไทยเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ที่พุมเรียงแห่งนี้ ซึ่งเป็น สถานที่ ที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน ความสำเร็จในการออกโฉนด ที่ดิน ให้แก่พี่น้องและแก่มัสยิด แม้ว่าจะยังไม่ ครบถ้วน สมบูรณ์ เนื่องจากเวลาอันจำกัด ของเจ้าพนักงานที่ดิน ซึ่ง ได้ สละ และ ใช้เวลา กำลังกายและกำลังใจ ในการปฏิบัติหน้าที่ ออกเดินสำรวจ เพื่อออกโฉนดให้แก่พี่น้อง มีเวลาที่จำกัด และมีงบประมาณที่จำกัดด้วย เพราะฉะนั้นพี่น้องที่ยังไม่ได้รับโฉนด ที่ดิน ที่ถือครองอยู่แล้ว โดยที่ยังไม่มีเอกสารสิทธิ์ อันได้แก่โฉนดอย่างครบถ้วนบริบูรณ์นั้น ก็คงจะได้นำหลักฐานการ ครอบครองที่ดินเตรียมไว้ เพื่อ โอกาสของการออกโฉนดต่อไป ในอนาคตใกล้นี้ เพราะฉะนั้นจึงขอขอบคุณท่าน ณรงค์สืบตระกูล ซึ่งท่านเป็นรองซึ่งท่านเป็นอดีต ที่ปรึกษาด้านประสิทธิภาพ ของกรมที่ดิน และท่านรองอธิบดีกรมที่ดิน ท่านวานิชที่ได้ร่วมมากับพวกเราด้วย แต่เจ้าหน้าที่ที่ดินของ จังหวัดสุราษฎร์ธานีท่าน ที่ได้ เสียสละเวลา นะครับและก็ การเดินออกสำรวจซึ่ง ต้องใช้ความทน ทำให้เราได้สามารถ ออกโฉนด ให้แก่ที่ดิน ครับที่ได้ มีการถือครองกันมาเป็นเวลา บางแห่งก็เป็นร้อยปี นะครับและเพิ่งจะมีโฉนดได้ในวันนี้ การที่พี่น้องมุสลิม นะครับมีการอุทิศที่ดิน เพื่อทำวะกัฟหรืออุทิศที่ดินให้แก่มัสยิด เมื่อได้อุทิศที่ดินแล้ว ที่ดินแปลงนั้นก็ถือว่าเป็นของพระผู้เป็นเจ้า ที่จะไม่สามารถ นำไปจำหน่ายจ่ายโอน ไม่ว่าจะเป็นการขาย การยกให้ หรือการรับมรดกเปลี่ยนมือแต่อย่างใด นะครับไม่สามารถที่จะทำได้ทั้งสิ้น แต่เมื่อการเวลาผ่านไป และยังไม่ได้มีการโอนกรรมสิทธิ์ที่ดิน ให้เป็นของมัสยิดโดยที่มัสยิดนั้นก็ได้จดทะเบียนเป็นนิติบุคคลแล้ว จะทำให้เกิดความซับซ้อนและเกิดความยุ่งยากขึ้น ในเมื่อผู้วะกัฟคนแรกได้เสียชีวิตลง ที่ดินแปลงนั้นโดยกฎหมายก็จะตกเป็นมรดก ให้แก่ทายาทได้สืบทอด รับเป็นมรดกกันต่อไป เพราะฉะนั้นตรงนี้เองเป็นสิ่งที่ทางสำนักจุฬาราชมนตรี และ กรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย ซึ่งท่านธงชัย พิเศษนี้ก็เป็นกรรมการกลางด้วยคนหนึ่ง ก็จึงได้มีมติเห็นพ้องกันว่า ควรที่จะได้มีการรณรงค์ ให้คณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัด ที่มีอยู่ในประเทศไทยปัจจุบันนี้ สี่สิบ จังหวัด ได้มีการกระตุ้น มีการสนับสนุนส่งเสริมให้มัสยิด ภายในจังหวัดตนนั้น ได้ทำการโอนกรรมสิทธิ์ที่ดิน เพื่อให้มาเป็นชื่อของมัสยิดโดยเร็วที่สุด ซึ่งทางจังหวัดสุราษฎร์ธานีโดยท่านดอกเตอร์ธงชัยนี้ ก็ได้เป็นจังหวัดที่เหมือนกับเป็นโมเดล ครับที่พยายาม เร่งรัดในการจดทะเบียนโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินให้แก่มัสยิด ซึ่งก็ได้มีการมอบให้แก่มัสยิดมาแล้ว หลายครั้ง ครับแต่ก็ยังไม่ได้เสร็จสิ้นสมบูรณ์ทีเดียว ซึ่งก็คงต้องใช้เวลา นะครับในการที่จะดำเนินการนี้ ในการดำเนินการต่างๆนี้ เราก็ได้รับ ความร่วมมืออย่างดียิ่ง จากคุณพีรพจน์เมธาพงศ์บริบูรณ์ และคณะของท่าน นะครับที่ได้เสียสละ ทุ่มเท และติดตาม เรื่องที่ดินของมัสยิดมาโดยตลอด โดยมีท่านอารีวงศ์อารยะอดีต รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ท่านเป็นประธาน ในการแก้ไข ปัญหาในเรื่องของที่ดินมัสยิด ในหลักการของศาสนาอิสลามนั้น เมื่อได้วะกัฟ ลั่นวาจา อุทิศที่ดินนี้ให้แก่มัสยิดแล้ว ก็ถือว่าที่ดินนั้น ก็ตกเป็นของมัสยิดแต่ในทางกฎหมายก็จำเป็นต้องมีการ จดทะเบียน นะครับเพื่อไปโอนกรรมสิทธิ์ ที่ดินจากเจ้าของเดิมที่วะกัฟไว้ ให้มาเป็นของมัสยิด ทีนี้เมื่อมีการเสียชีวิตลง ทายาทก็จะต้องตั้งผู้จัดการมรดกแล้วก็ไปโอนกรรมสิทธิ์ แต่จะโอนไปให้กับมัสยิดเลยก็ยังไม่ได้ ต้องโอนไปเป็นชื่อของผู้จัดการมรดกเสียก่อน จากผู้จัดการมรดกจึงจะโอนมา ให้แก่มัสยิด แต่ถ้าหากว่ามีการเสียชีวิตกัน หลายชั้นด้วยกันเนี่ย การโอนกรรมสิทธิ์ก็เป็นเรื่องที่ยุ่งยาก นะครับเพราะฉะนั้นโดยมติของกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย ก็จึงได้ มีการแจ้งไปยังกรรมการอิสลามประจำจังหวัด ทั่วทั้งประเทศ สี่สิบ จังหวัดด้วยกัน ให้รีบดำเนินการ โอนกรรมสิทธิ์ที่ดิน และพร้อมที่จะ จ่ายค่าธรรมเนียม การโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินตามราคาประเมิน ให้แก่ทุกมัสยิดถ้าหากมัสยิดร้องขอมา คือเมื่อมัสยิดไม่มีความสามารถ ที่จะไปโอนกรรมสิทธิ์ได้ เนื่องจากไม่มีค่าธรรมเนียมการหักโอน ทางคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย ก็จะถือเป็นภาระจะแบ่งเบาภาระตรงนี้นะครับโดยจ่ายค่าธรรมเนียมการหักโอนนั้นให้ โดยที่รัฐบาลเองก็สนับสนุน ให้มีการโอนกรรมสิทธิ์ที่ดิน ไม่ว่าจะเป็นที่ดินของ มัสยิดที่ดินของวัดหรือที่ดินของโบสถ์ก็ตาม ให้มาเป็นชื่อ ของมัสยิดของวัดหรือของโบสถ์ โดยที่ทางการ ได้ลดหย่อน ค่าธรรมเนียมในการโอนกรรมสิทธิ์ ตามราคาประเมิน ลดให้เหลือแค่เพียง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง สมมุติว่าราคาประเมินที่ดิน มีราคาหนึ่งล้านบาท ก็จะเสียค่าธรรมเนียมการหักโอนแค่เพียงหนึ่งร้อยบาทเท่านั้น นะครับนี่ก็เป็นการ ที่ทางรัฐบาลให้การสนับสนุน เพื่อที่จะให้ที่ดินนั้นได้มาเป็นชื่อของมัสยิด โดยถูกต้อง แต่ท่านพี่น้องก็จะเห็นว่าการดำเนินการ ในเรื่องการโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินมาเป็นของมัสยิด หรือเป็นของบุคคลที่ได้มีการมอบโฉนดกันให้ในวันนี้ เป็นความร่วมมือของทุกฝ่าย ทั้งหน่วยราชการ ทั้งภาคเอกชน นะครับที่ได้ร่วมมือกัน ในพหุวัฒนธรรมที่เราไม่ได้ มองว่าใครนับถือศาสนาไหน แต่เมื่ออยู่ร่วมกัน อยู่ใน สังคมเดียวกันแม้จะมีศาสนาที่แตกต่างกันแต่ก็สามารถที่จะให้ความ ร่วมมือ และแก้ไขปัญหาต่างๆเหล่านี้ให้ลุล่วงไปได้ และได้รับประโยชน์ร่วมกันนั่นเอง ในประเทศไทยเรานั้น มีห้าศาสนา ที่ทางการให้การรับรอง ศาสนาพุทธถือว่าเป็นศาสนาที่ พี่น้องส่วนใหญ่ในประเทศนี้นับถือ รองลงมาก็ได้แก่ศาสนาอิสลาม ศาสนาคริสต์ ศาสนาพราหมณ์ฮินดูและก็ศาสนาซิกข์ ในประเทศไทยเราจะเห็นได้ว่าทั้งห้าศาสนานี้อยู่ร่วมกันมา ตั้งแต่ประวัติศาสตร์ชาติไทย ยุคสุโขทัย เจ็ดร้อยกว่าปีที่ผ่านมามาถึงยุค กรุงศรีอยุธยา กรุงธนบุรีจนถึงรัตนโกสินทร์ เราไม่มีความขัดแย้ง ความบาดหมางใดๆ ระหว่างศาสนิก ที่นับถือศาสนาแตกต่างกัน ต่างก็อยู่ร่วมกัน ด้วยความรักความสมัครสมานความสามัคคี ร่วมกันสร้าง ประเทศไทยนี้ขึ้นมาด้วยกัน เราจะเห็นได้ว่าทุกปีเนี่ย ทางทหารผ่านศึก จะมีการทำบุญอุทิศส่วนกุศล ให้แก่ ทหารผ่านศึก ที่นับถือศาสนาต่างๆในส่วนของศาสนาอิสลามนั้นก็ได้มีการทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ นั่นก็ชี้ให้เห็นว่า ประวัติศาสตร์ที่เราร่วมกันสร้างมา ก็จะมีทั้ง มุสลิมมีทั้งศาสนิกอื่น ร่วมอยู่ด้วย มาโดยตลอด นะครับจึงเราเราจึงได้เห็น ภาพอย่างนั้นเกิดขึ้น แต่การที่ ผู้นับถือศาสนาต่างๆมีความ สมัครสมานสามัคคีอยู่ร่วมกันโดยสันติสุขนั้น ก็เพราะเรามีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่พระองค์ทรงเป็นอัครศาสนูปถัมภก พระองค์ให้การสนับสนุนอุปถัมภ์แก่ทุกศาสนาโดยเท่าเทียมกัน นะครับเราจึงเห็นภาพที่สวยงามอย่างนี้เกิดขึ้นและในวันนี้ก็เช่นเดียวกัน ครับเราจะเห็นภาพของความร่วมมือกัน นะครับระหว่างศาสนิกต่างๆและผลที่ออกมาก็คือความสุขของทุกคนที่ได้โฉนดที่ดิน อันเป็นกรรมสิทธิ์ที่จะถือครองและสามารถตกทอดไปถึงลูกหลานได้ นะครับสำหรับมัสยิดเองเมื่อได้โฉนดที่ดินไปแล้ว ก็ควรที่จะได้วางแผนกันว่าที่ดินแปลงไหน ผู้อุทิศได้มีเจตนาเอาไว้อย่างไรก็ทำให้เป็นไปตามนั้น ถ้าหากเขาอุทิศไว้เพื่อให้มัสยิดได้ใช้ประโยชน์ ก็ขอแนะนำว่า แบบอย่างอย่างหนึ่งที่ พวกตุรกีเขาใช้ เกี่ยวกับการดูแลทำนุบำรุงมัสยิด นั่นก็คือเขาจะสร้าง สามอย่างนี้ไว้ด้วยกัน อย่างแรกก็คือมัสยิด เพื่อใช้เป็นศาสนสถาน ประกอบอามัลอิบาดะห์ทำความดี ต่อพระผู้เป็นเจ้า อย่างที่สองก็คือโรงเรียน สร้างโรงเรียนไว้เพื่อให้บุตรหลานได้ศึกษาและสืบทอดเจตนารมณ์ ให้ยึดมั่นในหลักของศาสนา อย่างมั่นคง อย่างที่สามเขาก็จะสร้างตลาด เพื่อให้ เป็นสถานที่ประกอบอาชีพทำมาหากิน เพื่อหารายได้ เอามาทำนุบำรุงมัสยิด และโรงเรียน นะครับก็จะมีสามอย่างนี้อยู่คู่กันไป มีมัสยิดมีโรงเรียน แล้วก็มี ตลาดหรือ อาคารพาณิชย์ นะครับเพื่อที่จะได้เก็บเอา ค่าเช่า นะครับหรือรายได้ที่เกิดจากอาคารพาณิชย์นั้น มาใช้ในการทำนุบำรุงดูแล โรงเรียนและก็มัสยิด ในภูมิเรียงนี้นะครับท่าน ประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานี ท่านดอกเตอร์ธงชัยได้กล่าวเมื่อสักครู่นี้ว่าการที่ท่านสร้างโรงงานนี้ ก็เพื่อที่จะต่อยอด นะครับวัตถุดิบที่พี่น้อง ที่เป็นชาวประมง ออกทะเลไปจับปลาจับปูมาได้ นะครับเพื่อเอามาแปร เป็น สินค้านะครับเป็นผลิตภัณฑ์ เพื่อที่จะนำออกจำหน่ายแต่ตอนนี้ผลิตภัณฑ์ของท่าน ก็ได้รับ เข้าไปขายใน ร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับแล้วก็ยังมีผลิตภัณฑ์อื่นๆที่จะตามมาอีก เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการช่วยกัน ที่จะทำให้ ผลิตภัณฑ์ หรือ วัตถุดิบ ที่พี่น้องหามาได้ มาเพิ่มมูลค่า นะครับโดยการผลิตเป็นสินค้าเป็นผลิตภัณฑ์เป็นอาหารที่ฮาลาลนอกจากจำหน่ายในประเทศได้แล้วก็ยังสามารถส่งออกไปขายในต่างประเทศ ก็เพื่อนำรายได้เข้ามาในประเทศของเราได้อีกทาง นะครับก็ย่อมเป็นสิ่งที่ดีนะครับที่จะได้ร่วมกันสนับสนุนกิจกรรมอย่างนี้ให้เกิดขึ้นมากๆนะครับสำหรับวันนี้ เองก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่าน นะครับที่ ได้มีส่วนร่วม ในการออกโฉนดให้แก่มัสยิดให้แก่บุคคลให้แก่พี่น้องที่ถือครองที่ดินมาโดยที่ ยังไม่เคยมีโฉนดเลยนะครับได้มีโฉนดไว้ เป็นหลักฐาน นะครับ เป็นเอกสารยืนยันในสิทธิของตนที่สามารถจำหน่ายจ่ายโอนตกทอดไปถึงลูกหลานได้ นั้นขอวิงวอนต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประทานความสุขความเจริญสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงให้แก่ พี่น้องทุกท่าน ตลอดจนเจ้าหน้าที่จากกรมที่ดิน ครับของสุราษฎร์ธานีและที่เกี่ยวข้อง ในการ เดินสำรวจเพื่อออกโฉนด ให้แก่ผู้ถือครองที่ดิน กับให้ทุกท่านนั้นมีความเจริญมีความก้าวหน้า และมีชีวิตที่สดใสตลอดไปท่าน ผู้ที่มีส่วนร่วมในกิจกรรมนี้ ทุกคนวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์